สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับอ้วนช่างเถอะเหมือนเดิมนะครับ วันนี้อ้วนช่างเถอะก็จะพา FC ผู้สนใจงานช่างนี่นะครับ มา ซ่อมรถเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าคลิปนี้อ้วนช่างเถอะก็ จะมาเล่นของเก่าโบราณนะครับ ตัวนี้เป็นตัวรถเบนซ์ C180 รุ่น ปียุคในปี 90 ผมไม่รู้ว่าผมกับรถไม่รู้ว่าใครเกิดก่อนกันนะครับ วันนี้อ้วนช่างเถอะก็ วันนี้จะมาทำเรื่องระบบเบรก ของ ตัวนี้นะครับ รถคันนี้จอดมา 5-6 ปีแล้วนะครับ ปรากฏว่าระบบเบรกใช้งานไม่ได้เลยนะครับ เดี๋ยว อ้วนช่างเถอะก็ จะบูรณะขึ้นมาให้มันใช้ได้ เดี๋ยวเราก็จะไปดูกันเลยนะครับว่ามันเป็นอย่างไรนะครับ
ครับวันนี้เราจะมาดูนะครับว่าอุปกรณ์ที่มันเสียหายมีอะไรบ้างนะครับ ตัวนี้ ผ้าเบรกนะครับเบรกหน้าครับ4อัน คือจริงๆตัวเบรกหน้า4อันนี้ก็ ยังใช้ได้อยู่นะครับ แต่ว่าในเมื่อว่าเราจะบูรณะใหม่แล้ว เราก็เลยเปลี่ยนใหม่ ตัวผ้าเบรกหลังก็เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ ผ้าเบรกก็ยังมีเยอะอยู่นะครับ ก็เราก็เลยเปลี่ยนใหม่ แต่ว่า ตัวยางลูกสูบตัวนี้นะครับ มันเสีย นะครับทำให้ตัวยางมันรั่ว นะครับเนี่ยพวกนี้นะครับทำให้พวกยางมันรั่วเราก็เลย เปลี่ยนชุด พวกนี้แล้วก็ยางพวกนี้ นะครับ เราจะเห็นว่ามันแตกลายงาแล้ว รถ นะครับเนี่ยอย่างพวกนี้ มันแตกลายงาแล้ว เราเห็นว่ามันเก่ามากแล้วเราก็ เลยจะเปลี่ยนเลย ตัวนี้ก็เป็นตัว กันโคลงนะครับ เราก็ซื้อมาเปลี่ยนด้วยเลยแล้วกัน เดี๋ยวเราไปดูของใหม่ นี่คืออุปกรณ์ของใหม่ที่เราต้องเปลี่ยนนะครับ นี่คือผ้าเบรกหลังนะครับ ตัวผ้าเบรกหลัง แล้วก็นี่ตัวนี้คือตัวนี้คือลูกชุดลูกสูบ นะครับ ชุดลูกสูบตัวนี้เป็นชุดลูกสูบข้างหลังนะครับ ขัดออกมาก็ยังแก้วอยู่ ตัวนี้ผมล้างทำความสะอาดมาหลายวันแล้วยังไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ ก็ ตัวนี้ก็เลยล้างทำความสะอาดนะฮะ ก็เห็นว่ามันยังแก้วก็เลยตัวนี้ก็ยังไม่มีอะไรไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ ตัวนี้คือตัวยางที่เราต้องเปลี่ยนชุดลูกสูบตัวนี้เราก็ล้างทำความสะอาดแล้วนะครับ ตัวพวกนี้นะครับ ตอนที่ผมยังไม่ได้ล้าง ผมไม่ได้ถ่ายให้ดู บังเอิญตอนที่ผมไม่ได้ล้าง มัน ทำให้อากาศมันเข้าแล้วก็ทำให้มันเป็นขี้เลนอยู่ในพวกนี้หมดเลยนะครับพวกลูกสูบพวกนี้ เป็นขี้เลนหมดเลยนะครับ ก็เลย ทำถอดออกมาทำความสะอาดล้าง เนี่ยรูพวกนี้นะครับตันนะครับสนิมขึ้นตัน นะครับเป่าไม่ทะลุกันเลยทีนี้ก็ล้างทำความสะอาดแล้วก็แคะ ขี้หูเลยนะครับทะลุออกมาใช้ได้หมดแล้ว เป่าทะลุหมดแล้ว ตัวนี้เป็น ผ้าเบรกหลังนะครับตัวนี้เป็นผ้าเบรกที่ เป็นเบรกมือนะครับตัวนี้เป็นผ้าเบรกมือตัวนี้ ก็ยังเหลือเยอะอยู่ไม่เปลี่ยนนะครับเพราะว่าไม่มีความจำเป็นเพราะรถ ไม่ได้ใช้ขณะวิ่ง อันนี้มันใช้ขณะที่มันจอดนะครับตัวสปริงตัวนี้ นะครับที่ถอดออกมานะครับตัวนี้ หัก ทะลุหายไปหมดเลยนะครับเสียไปข้างหนึ่ง2ตัวนะครับก็เลยซื้อมาใหม่เพิ่มเป็น4ตัวเลย แล้วก็สปริงตัวนี้อีก1ตัว ขาดหายไปเลยนะครับตัวนี้ก็เลยซื้อมาเพิ่มอีก1ตัวนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็คือผ้าเบรก สายเบรกนะครับอันนี้ใหม่นะครับซื้อมาใหม่ อันนี้เป็นชุด เบรกหลังนะครับ อันนี้เป็นชุดเบรก ดำเบรกหลังตัวนี้เป็นเบรก ทีนี้มาดูข้างหน้านะครับนี่คือผ้าเบรกใหม่ที่เราจะต้องเปลี่ยนเป็นผ้าเบรกหน้านะครับ ตัวนี้มีปัญหา เห็นไหมครับมันเป็นตามดนี่นะครับ มันเป็นตามด ก็เลย ไหนๆเราจะซ่อมแล้วก็เลยเปลี่ยนใหม่ก็ได้ตัวนี้มาแทนนะครับ ตัวนี้ก็เป็นของเทียบทั่วไปแล้วมั้งครับไม่ใช่ของแท้หรอกของเทียบทั่วไป เราได้มาก็ ลูกนี้ก็ พูดถึงราคาซ่อม ไม่แพงเลยนะครับอยู่ที่400กว่าบาทเท่านั้นเอง นี่ข้างหนึ่งใช้ได้อยู่นะครับ เข้าใจว่าตัวชุดเบรกเนี้ย นะครับน่าจะเคย ซ่อมมา1ครั้งแล้วเพราะว่า ไม่เหมือนกันนะครับ ท่านจะดูได้ว่าไม่เหมือนกัน นะครับ มุมตามอะไรพวกนี้ไม่เหมือนกัน นะครับ นี่ครับถ้า ไม่รู้ว่าอันไหนเป็นของแท้อันไหนเป็นของเทียมนะครับแต่ว่า รู้ว่า มันมีการเปลี่ยนมาแล้วเบรกหน้าตัวนี้นะครับ พอมาถึงเราเห็นว่ามัน เนี่ยมันขึ้นสนิมเขอะอย่างนี้เป็นรอยตามนแล้วก็เลยเปลี่ยนอีกทีนึงก็จะเป็นคู่นี้ไป นี่คือยางของมันนะครับตัวยาง ตัวนี้ก็เป็นชุดของมันคู่หน้านะครับอันนี้เป็นชุดเบรกหลังนะครับตัวนี้อันนี้ นี่ตัว เบรกดำเบรกหลัง ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ น่าจะลมเข้าอากาศเข้าแล้วก็ทำให้ น้ำมันเบรกเนี่ยกลายเป็นขี้เลนหมดเลยผมก็เลยถอดมาทำความสะอาดก็โอเคนะครับกระบอก ก็ยังใช้ได้อยู่ นะครับ ยังไม่มีปัญหาเท่าไหร่นะฮะ ก็ยังโอเคตัวนี้นะครับ นี่คือชุดกันโคลงนะครับมันจะมีตัวเล็กตัวใหญ่ของมันอยู่ตัวนี้ นี่ก็คือสายเบรก นะครับสายเบรกหน้า ชุดนี้ หามาแล้ว แล้วก็รวมทั้งเพลากลางเพลา ชุดซ่อมเพลากลางด้วย ชุดนี้เฉพาะอะไรซื้อมา 11,000 นะครับ วันนี้ ก็จะเอาเข้าไป สู่ระบบของมันนะครับดูซิว่าเฉพาะอะไรแล้วเนี่ย11,000แล้วเดี๋ยววันนี้ จะประกอบใส่เข้าไปเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการประกอบว่ามัน จะเป็นอย่างไรนะครับ ครับตัวนี้ก็เป็นจานดิสเบรกหน้านะครับคู่นี้ไปเกียร์มาเรียบร้อยแล้ว นะครับ ตัวนี้ความหนาของมันยังได้อยู่ก็เลยต้องไปเกียร์มานะครับ ตัวนี้ความหนาตอนนี้อยู่ที่1 เซน10 มิลนะครับ ตัวนี้10 มิลความหนาของมัน ถ้าเป็นของใหม่ก็จะอยู่ที่ 13-14 มิลนะครับ ตัวนี้เป็นตัวดิสเบรกหลังนะครับ ตัวนี้ของใหม่ อยู่ที่9 มิลความหนาของมันนะครับ แต่ว่าตอนนี้เหลืออยู่5 มิลก็เลยไม่เกียร์นะครับก็เลยใส่ไปก่อน นะครับใส่ไปรอบหน้าก็ ไม่ต้องเกียร์แล้วครับก็ทิ้งเลยนะครับเดี๋ยวไปเอาของใหม่มาใส่เพราะของใหม่ตัวนี้ ความหนาของมันอยู่ที่9 มิลตัวนี้เหลืออยู่5 มิล6 มิลประมาณนั้น นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราใส่เลย
ครับขั้นตอนต่อไปนี้เดี๋ยวเราจะมา ประกอบลูกสูบ นะครับลูกสูบ เบรกนะครับ ซึ่งก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ประกอบลูกสูบเข้าไปไม่ใช่ใส่เข้าไปอย่างเดียวนะครับ มันจะมี ลูกยางด้วยนะครับเดี๋ยวเรา จะประกอบเข้าไปเลยเดี๋ยวครับ วิธีการประกอบไม่ได้ยุ่งยากเลยนะครับ
ครับไอตัวขั้นตอนตัวนี้ก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับก็ เราก็จะต้องใส่ตัว ลูกยางนะครับแล้วก็ตัวกันฝุ่นแล้วก็ใส่ตัวกระบอกสูบเข้าไปในนั้นเท่านั้นเองนะครับไอ้ที่ผมทำอยู่นี่ก็คือว่า บังเอิญไอ้ตัวลูกสูบตัวเนี้ยผมทำความสะอาดมันหลายวันแล้ว มันก็เลยขึ้นสนิมหน่อยก็เลยต้องทำความสะอาดซะหน่อยนะครับไอตัวลูกยางตัวนี้นะครับใส่ไม่ได้ยากเลยนะครับมันเป็นแค่ วงกลมสี่เหลี่ยมเฉยๆนะครับเราก็ใส่เข้าไปตามร่องของมัน นะครับใส่เข้าไปตามร่องของมันเสร็จปุ๊บเนี่ยทีนี้ขั้นตอนที่2เข้ามาเนี่ย เราต้องเอาลูกสูบใส่เข้าไปนะครับเพราะตัวลูกสูบตัวเนี้ย มันจะถูกไปบีบ ตัวซีล เมื่อกี้พอดีเลยนะครับแต่ว่าไอ้ตัวลูกสูบตัวเนี้ย มันจะต้องมียางกันฝุ่นเข้าไปตัวยางกันฝุ่นเนี่ยมันจะมีข้างหนึ่งนะครับมันก็จะต้อง เข้าไปอยู่ในร่องของตัวลูกสูบนะครับแล้วอีกข้างหนึ่งเนี่ย มันจะต้องเข้าไปอยู่ในตัว มันจะเข้าไปอยู่ในตัวของ ตัว ปั๊มนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราใส่เนี่ยนะครับเราจะต้องใส่ ตัวลูกสูบเข้าไป นะครับเนี่ยนะครับวิธีขั้นตอนใส่นะครับ คือเราต้องใส่ ตัวลูกสูบเข้าไปก่อน นะครับ ขั้นตอนไม่ได้ยากนะครับคือตอนแรกเนี่ยเราต้องเอาตัวยางกันฝุ่นเนี่ยใส่ที่ลูกสูบก่อนนะครับ พอใส่ที่ลูกสูบเสร็จเนี่ยใส่เข้าไปลูกสูบอย่างนี้นะครับ พอใส่แล้วเสร็จเข้าไปปุ๊บเนี่ยเราก็ยื่นไอ้ตัวข้างหนึ่งอ่ะที่เจ้าต้องเข้าไปอยู่ในกระบอกสูบเนี่ย นะครับใส่เข้าไป หลังจากนั้นเราก็บีบเข้าไปเลยนะครับแต่ว่าบังเอิญ ตอนที่ผมตั้งกล้องเนี่ยผมเลยไม่ได้ดูว่า มันโอเคหรือเปล่านะครับ อย่างนี้นะครับพอหลังจากที่เราใส่เข้าไปเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ เราต้องใช้เครื่องมือนะครับเป็นตัว C-clamp เนี่ยครับ บีบเข้าไปนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราใช้มือแรงอัดบางทีมันไม่เข้านะครับใช้ตัว C-clamp เนี่ยนะครับบีบเข้าไป เลยนะครับหลังจากที่ตัว C-clamp บีบเข้าไปก็ถือว่าเสร็จ เรียบร้อยแล้วนะครับ ครับหลังจากที่เรา ใส่ลูกสูบเข้าไปเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เพื่อความมั่นใจแล้วก็เอาลมมาเทสสักหน่อย ครับก็ลมเป่าเข้าไป ถ้าหากว่าลมเป่าแล้ว มันลูกสูบมันไม่เด้งออกมาหรือว่า มันเกิดมีการรั่วอย่างเงี้ยเราก็ต้องรู้นะครับเพราะอย่างนั้นเราเทสสักหน่อยนะครับเพื่อความ มั่นใจนะครับ ครับหลังจากนั้นนะครับเราก็ มาใส่ อีกข้างหนึ่งนะครับที่เป็นตัว ที่สองนะครับใส่สองข้างเนี่ย ข้างหน้าเนี่ยมันจะเหมือนกันนะครับจะใส่ ก็เหมือนกันนะครับแล้วก็เทสดูนะครับ หลังจากที่เราเทสดูใช้ได้มั่นใจเรียบร้อยเราก็เอามาใส่ข้างหลังนะครับแต่ข้างหลังก็จะไม่เหมือนกับข้างหน้านะครับ เพราะข้างหลังมันจะมีลูกสูบอยู่ สองลูกนะครับมันสองอันประกบกันเพราะฉะนั้นก็อาจจะไม่เหมือนกันสักเท่าไหร่ นะครับ
เรียบร้อย ใส่ตัวดิสเบรกหน้าเดี๋ยวเราจะใส่ตัวดิสเบรกหลัง ใส่ดิสเบรก หลังตัวนี้ลูกสูบตัวนี้ไม่ได้ยาก นะครับง่าย เพราะไอ้ตัวนี้มันมีอย่างนี้ นะครับ ตัวนี้มันมีไม่มีบ่านะครับ ก็เราก็สามารถที่จะใส่ยางตัวนี้ เราก็ใส่ลูกสูบได้เลยนะครับ
การใส่ลูกสูบนะครับข้างหน้าหรือข้างหลังก็ เหมือนกันนะครับไม่ได้ต่างกันนิดหน่อย นะครับเพียงแต่ว่าลูกสูบหลังก็อาจจะเล็กแต่ว่าไอตัวยางกันฝุ่นก็อาจจะไม่ต้องมีร่อง ที่อยู่ในตัว กระบอกสูบนะครับก็จะหุ้มอยู่ข้างนอกเหมือนกับเป็น ฝาปิดไอ หม้ออะไรประมาณพวกนี้นะครับแล้วก็ มันจะทำได้ง่ายกว่าตัวลูกสูบหน้านะครับตัวลูกสูบหน้ามันมีร่องทั้งตัวลูกสูบแล้วก็ตัว ไอ้กระบอกสูบนะครับแต่ว่าถ้าเป็นเบรกหลังนี่มันตัวกระบอกสูบนี่จะไม่มี ตัวร่องเพื่อยึดไอ้ตัวยางกันฝุ่นนะครับเพราะฉะนั้นตัวข้างหลังเนี่ยจะใส่ได้ง่ายกว่านะครับ รถไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนรุ่นไหนก็เหมือนกันนะครับไม่ได้ต่างกันหรอกครับไม่ว่าจะเป็นรถญี่ปุ่นรถ ฝรั่งก็จะคล้ายๆกันอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อมาเดี๋ยวเราก็จะไปดูในการประกอบเลยนะครับตอนนี้เราก็ ใส่ตัว ลูกสูบ ของ ลูกสูบข้างหน้ากับข้างหลังเรียบร้อยเลยเดี๋ยวเราไปดูข้างหน้า การติดตั้งเข้าไปที่ตัวรถเลยนะครับ
เดี๋ยวใส่ เราต้องใส่จานเบรกตัวนี้เข้าไปก่อน นะครับแล้วน็อตจะมีน็อตอยู่ตรงนี้ นะครับ น็อตยึด ตรงนี้นะครับ หมุน ต้องเงียบนะครับ ถ้าไม่งั้นตัวนี้มันจะมาติดนะครับ หลังจากนั้นเสร็จปุ๊บ นะครับเราก็ต้องใส่ ตัวนี้นะครับ ต้องใส่ตัวนี้เข้าไป นะครับตัวนี้ก็จะเป็นน็อต2ตัวนี้ยึดเอาไว้ มันอยู่ตรงนี้ นะครับ นี่นะครับจะยึดตรงนี้
ครับตำแหน่งยึดตัวนี้ก็เป็นตำแหน่งยึดตัวผ้าเบรกนะครับ ตัวผ้าเบรกเนี่ยถ้าไม่มีตัวนี้ก็ ผ้าเบรกใส่ไม่ได้นะครับตัวนี้ตัวยึดผ้าเบรกแล้วก็ใช้น็อตแค่2ตัวนะครับเป็น น็อต19 มิลนะครับ2ตัวนี้ขันให้แน่นเลยนะครับถ้าเกิด2ตัวนี้ขันไม่แน่นนี่ ลำบากเลยนะครับ
ตัวนี้ นะครับ หลังจากที่เราใส่ตัวนี้ก็ ใส่ตัวผ้าเบรก ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นผ้าเบรกแต่ว่าของตัวรถ ทางยุโรป กับรถญี่ปุ่นจะไม่เหมือนกัน ตัวรถทางญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะมีกิ๊บ รองไว้ข้างบน ตัวนี้นะครับ แต่ว่าของรถของพวกยุโรปเขาจะมีสปริงอยู่ตรงนี้ นะครับสปริงตัวนี้ก็จะใช้เป็นตัว ลูกสูบตัวนี้ดันเก็บไว้ นะครับ นี่นะครับตัวทางรถยุโรปเนี่ยเขาจะมีตัวสายไฟ เส้นนี้ขึ้นมานะครับเพื่อที่จะ เอามาเสียบเข้าไปอยู่ในตัวผ้าเบรก ถ้าหากผ้าเบรกมันหมดนะครับมันก็จะมาสีตัวนี้นะครับ ก็เขาก็จะโชว์ไปที่หน้าปัด นะครับว่าตอนนี้ผ้าเบรกหน้าหมดแล้วนะครับแต่ของญี่ปุ่นมันจะมี ตัว กิฟอยู่ตรงนี้ ถ้าเสียงมันดังมันก็จะ ผ้าเบรกหมดนะครับแต่ของทางยุโรปก็จะเปลี่ยนไปนิดหน่อยนะครับ รูปแบบก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่ ตัวนี้เราก็ถอดออก นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ หลังจากที่เราถอดออกมาจากตัวนั้นแล้วก็มาใส่ตัวใหม่นะครับก็ เหมือนกันนะครับ นี่นะครับพอใส่กลับเข้าไปอย่างนี้ นะครับ ก็ไม่ยากครับก็ใส่กลับเข้าไปอย่างนี้ ของตัวเบนซ์ก็ ไม่ยากครับง่าย นี้นะครับใส่ เข้าไปเลย
แล้วตัวเนี้ย มันจะเป็น เขาจะใช้ตัวเนี้ยเป็นตัวบีบเข้าไป นะครับ ตัวนี้ถอดออกมาทำความสะอาดล้างเปลี่ยนหมดเลยนะครับ นี้นะครับแล้วเวลานั้นเนี่ยตัวเนี้ยจะเป็นตัวบีบผ้าเบรกเข้าไป นะครับ นี่นะฮะพอมันบีบเข้าไปปุ๊บเนี่ยฮะมันจะทำให้ผ้าเบรกเข้าไปข้างใน ตัวเปลี่ยนผ้าเบรกเนี่ยเขาจะมีน็อตพวกนี้มาให้ด้วยนะครับแต่ว่าน็อต ผมก็ใช้ของเดิมของ ใหม่ก็เก็บไว้ก่อนก็ได้ไม่เป็นไร ตัวลูกบล็อกทั่วไปเขาจะใช้เป็นเบอร์13นะครับของรถทางยุโรปส่วนมากก็จะเป็นใช้เบอร์13มิลนะครับ อันนี้นะครับหลังจากที่ เราใส่เข้าไป ตัวเนี้ยก็จะบีบตัวผ้าเบรกเอาไว้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ตัวชุดที่ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้มันก็จะมาเชื่อมกับ ตัวนี้นะครับแล้วก็จะยึดตัวนี้ลงไปนะครับ เดี๋ยวเราก็ใส่กลับเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับแล้วก็ ใส่เข้าไป เหมือนเดิม อย่างนี้นะครับ ครับตัวใส่ผ้าเบรกของตัวรถยุโรปกับตัวรถญี่ปุ่นก็ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่นะครับแต่ เพียงแต่ว่ารูปร่างหน้าตาอาจจะเพี้ยนแตกต่างกันนิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับ ก็โอเคนะครับ หลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องใส่ สายเบรกนะครับตัวนี้ผมถอดออกมาล้างระบบใหม่หมดเลยนะครับก็ต้องถอดตัวสายเบรก ใส่สายเบรกสายอ่อน หลักในการใส่สายยาง สายเบรกหน้าของเบนซ์ C180 ตัวนี้ เป็นสายอ่อนนะครับคือหลักการของมันเนี่ย เราต้องเอาอันเนี้ย ใส่เข้าไปตัว ก้ามเบรกข้างหน้าไปก่อนนะครับ ครับหมุนเข้าไปเลยนะครับเป็นหมุนตามนาฬิกาทั่วไปนะครับ หมุนให้แน่นเลย นะครับ แก๊สที่ใช้ก็จะใช้เบอร์ 14 นะครับ ขันแน่นเลยนะครับพอขันแน่นเสร็จปุ๊บเรียบร้อยเนี่ย เราจะเอาด้านเนี้ยใส่เข้าไปในรู เป็นรูนี้ นะครับเนี่ยใส่รูนี้ เพราะฉะนั้นใส่ก็ ร้อยสายเข้าไป อย่างนี้นะครับ ร้อยสายเข้าไปทีนี้เราก็ใช้ไขควงดัน นี่นะครับมันจะมีเงี้ยงของมันอยู่ดันเข้าไปเลยนะครับ นี่ครับหลังจากใส่เข้าไปแล้วก็จะเนียบอย่างนี้นะครับแล้วก็ ตัวปลายสายเนี่ย นะครับ ปลายสายก็มาใส่กับตัวนี้นะครับตัวนี้ก็มันจะใช้น็อตตัวนี้ตัวปลายสายจะมาตรงนี้นะครับ แล้วก็ ตัวปลายสายของมันเนี่ยนะครับเราก็จะใส่เข้าไปตัวนี้นะครับ ใส่เข้าไปตัวนี้มันจะมีกิ๊บล็อกของมันอยู่นะครับเห็นไหม นะครับ เราจะเข้าไปในรูนี้ นะครับแล้วก็ มันจะมีน็อตตัวนี้ขันเข้านะครับ หลังจากนั้นก็เราก็จะเก็บสายพวกนี้นะครับนี่ สายพวกนี้ นะครับ มันเก่าแล้ว มันเจ็บได้ไม่ดีนะครับเดี๋ยวเราก็ ใช้ หนวดกุ้งแล้วกันนะครับ หนวดกุ้งมายึดให้มันดีๆหน่อย ครับคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องการซ่อมเบรกของตัวเบนซ์ C180 นะครับไม่ว่าจะเป็นการใส่ผ้าเบรกไม่ว่าจะการ เปลี่ยนลูกยาง เบรก ไม่ว่าจะเป็นเปลี่ยนซ่อมโอลิงหรืออะไรก็แล้วแต่ของชุดเบรก ของตัวเบนซ์ C180 นี่นะครับ คลิปนี้ค่อนข้างจะยาวพอสมควรเพราะฉะนั้นผมก็เลยจะ ตัดจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยว มันจะมีอีกคลิปหนึ่งนะครับที่ผมจะต้องทำคลิป ที่ ใส่ตัว เบรกหลังนะครับตัวเบรกหลังเนี่ยจะซับซ้อนมากกว่าตัวเบรกหน้าของตัวเบนซ์ C180 ตัวนี้นะครับ เพราะว่ามันจะมีทั้งตัวก้ามปูที่ เบรกมือนะครับแล้วก็มีทั้งตัว ดิสเบรกนะครับที่ไม่เหมือนกับรถญี่ปุ่นนะครับเพราะฉะนั้น FC นะครับถ้าท่านสนใจก็ท่านต้องติดตามดูคลิปต่อไปนะครับ เพราะว่าคลิปนี้ ถ้าผมยังตัดต่อต่อไปอีกก็มันจะยาวเกินไปนะครับคลิปนี้ผมต้อง ขอยุติไว้เพียงแค่นี้นะครับอย่าลืมนะครับ กดแชร์กด Subscribe กดติดตามอ้วนช่างเถอะด้วยนะครับเบอร์โทรศัพท์ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ 0878286270 นะครับ ปูนปูน